สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผม วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมาเว้ามาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า สิ่งแรกที่ผมสิเว้าคือเป็นภาพเหตุการณ์คลิปเหตุการณ์ดีๆ ที่พ่อแม่พี่น้องเฮา FC เฮาหลายๆท่านรอคอยมานาน สิ่งนั้นคือหยังครับผม สิ่งนั้นคือคลิปจากช่องเสี่ยนนท์ พี่น้องเชื่อบ่ว่าคลิปคลิปนี้ที่บอสโจไปหยอกลูกสาว พี่น้องหัวผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านรอภาพเหตุการณ์นี้ รอมานานแล้ว รอคอยสิ่งนี้มานานแล้ว แม่นบ่ครับ ผมบอกถือบ่เชื่อบ่บ่แม่นแต่เป็นเฉพาะพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รอคอย แม้กระทั่งเสี่ยนนท์ก็รอคอย พี่น้องได้ยินบ่ตอนเสี่ยนนท์หัวเราะ นี่คือเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์มีความสุขมากนะ เสียงหัวเราะของคนที่มีความสุข เสี่ยนนท์ดีใจที่บอสโจมาหยอกลูกสาว แม้กระทั่งหมู่เฮาหลายๆท่านก็รอคอยสิ่งนี้มานาน มันเป็นความรู้สึกที่ อันนี้คือบ่ได้ว่าให้ดราม่านะครับ มันเป็นประมาณว่ามันเป็นความรู้สึกของ FC ที่รอคอย ลึกๆ แต่ก็พูดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะผมบอกถึงเนาะผมไม่ได้บ่ได้ว่าให้ดราม่าเด้อกับพี่น้อง คือเว้าให้ฟังว่าสิ่งที่ FC รอคอยจริงๆ FC ทุกท่านรอคอยเหตุการณ์แบบนี้ รอคอยภาพเหตุการณ์แบบนี้ รอคอยคลิปแบบนี้ รอคอยสิ่งนี้มานานมาก พี่น้องเป็นคือกันแม้กระทั่งผมเนี่ย วันไหนที่บอสโพสต์หลาหน่อย วันไหนบอสโพสต์หรืออัดคลิปเกี่ยวกับหลาหน่อย พี่น้องเฮาทุกคนก็สิมีความสุข แม้กระทั่งผมก็มีความสุขแม่นบ่ครับ แล้วเหตุการณ์วันนี้เมื่อวานวันวันนี้เมื่อวานที่เสี่ยนนท์เอาลงเนาะผมก็นั่งเบิ่งผมก็ยิ้มนะแม้กระทั่งเสี่ยนนท์ถ่ายเองเสี่ยนนท์ก็มีความสุข เป็นยังคือมีความสุข คือมันอยู่ข้างในอะคนที่อยู่ด้วยกันมาสู้ด้วยกันมา แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ FC หลาย ๆ ท่านไม่พูด แต่ FC ทุกท่านก็รอคอยสิ่งนี้แม้กระทั่งผม ผมก็สิเว้าในแนวทางสไตล์ผมอยู่แล้วว่าเสี่ยลูกหลา ถามว่าผมรักสาวน้อยไหมรัก รักบอสโจไหมรัก รักหลาน้อยไหมรัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคือว่าแหละบางสิ่งบางอย่างหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่สามารถเว้าได้ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่สุดท้ายภาพเหตุการณ์นี้ก็คือแทนความรู้สึก ทุกอย่างจากใจผมและ FC ทุกท่าน แม่นบ่ครับ ผมเว้าถืกบ่นี่คือ FC สาวน้อยทุกทนทุกคน FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนรอคอยมานานแล้ว ทุกท่านรอคอยภาพเหตุการณ์คลิปแบบนี้ เชื่อว่าแม้กระทั่งเสี่ยนนท์ก็มีความสุขเด้ ผมเชื่อเลยผมนั่งฟังเสียงเราหัวเราะผมมองขาดเลยว่านี่คือความสุข ที่พ่อนนท์กับแม่บีมอบให้แก่ลูกหลา แม้กระทั่งพ่อการชัยนี่คือยืนหนึ่งอยู่แล้วพ่อการชัยเราหักลูกสาวอยู่แล้วรัก ตัวตนของเราก็คือนี่สไตล์เราแม้กระทั่งพ่อการชัย รวมทั้งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เป็นสไตล์เดียวกันเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ดีๆสิ่งดีๆที่พี่น้องเฮาได้เห็นแล้วเป็นไงพี่น้องมิตรมวลไปหนาเนี่ยเนาะจวดไปหนาลูกหลาก็ยิ้มมวน แต่มีภาพค่ำคำหนึ่งที่ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมากแข้งกอดมาได้ลาเป็นสาวแล้วโอ้ยลูกสาวเฮาใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นสาวแล้วเด้อพี่น้องคิดเอาว่านี่คือ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ประทับใจลากอดมาได้ลาเป็นสาวแล้ว ซึ่งเป็นเป็นคำพูดที่ผมแบบพ่อแม่ทุกคนนี่ฟังแล้วยิ้มแม่นบ่ครับเหตุการณ์ต่อมาครับพี่น้องสิ่งที่ผมสิบอกคือผมยอมรับเลยว่าการเป็นแม่และครอบครัวของแม่หน่อยดูแลลูกสาวผมยอมเลยนี่ การสั่งสอนอบรม หลาหน่อยเฮาสุดยอดดีๆนั่นก็คือช่องพ่อพ่อแม่น้องอิงถ่ายเนาะ คือแม่หน่อยให้หลาหน่อยนั้น ซักผ้าหมายถึงไม่ได้ว่าซักมือหมายถึงการปั่นการอะไรก็ช่างนี่คือซูเปอร์สตาร์ที่คนติดตามในประเทศไทยเป็นแสนเป็นล้าน แต่แม่หน่อยสอนให้ลูกหลาคือคุณมายังไงเป็นอย่างนั้นซักผ้าซักแพร่เอาไปปั่นไปซักให้เลือกคัดกรองอันไหนที่มันเป็นของใช้ส่วนตัวที่ส่วนตัวจริงแม่ก็หน่อยก็ว่าให้แยกออก นี่คือการสอน การบ่แม่นว่าเอ้ยคุณดังแล้วมีเงินมีทองแล้วคุณต้องไปนอนอยู่นั่นอย่างนี้ จ้างคุณนั้นถึงบ่แม่นทุกอย่างทำเองกินเองอยู่ยังไงกินให้เป็น มายังไงเป็นอย่างนั้นนี่คือผมยอมรับเลยว่านี่คือการอบรมสั่งสอน ของแม่หน่อยนี่ต้องยกเครดิตให้แม่หน่อยอีหลีเด้ แม่หน่อยและครอบครัวแม้กระทั่งคนรอบข้าง การสั่งสอนอบรมสิ่งที่ดีแม้กระทั่งลูกหลาก็มีครูบาอาจารย์ที่ดีก็คอยอบรมสั่งสอนเตือนสติทุกครั้งที่กลับไปลาน้อยสิไปเฮ็ดบุญครับพี่น้อง พระอาจารย์บุญหนุนหรือหลวงลุงก็สิสอนแนวทางการปฏิบัตินี่คือครอบครัวและรอบข้างของหลาน้อย มีแต่สิ่งดีมีแต่คนสอนแนวดีๆให้ไหม ลาก็เลยกลายเป็นคนบุคคลตัวอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างขึ้นเสมอว่านี่คือบุคคลตัวอย่าง ในความประสบความสำเร็จ นี่คือบุคคลตัวอย่างที่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาไปเป็นแบบอย่าง นี่คือซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งที่ ดาวรุ่งดวงใหม่ๆหลายๆคนที่อยากก้าวเข้าไปสู่ความเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำ ต้องทำยังไงทำตัวยังไงให้ FC รัก อย่างน้อยคือคุณเป็นคนดีปฏิบัติตัวดี FC ก็ฮัก ทำตัวยังไงให้ไม่เหมือนเสแสร้งทำตัวยังไงให้เป็นตัวตนรักจากตัวตน อันนี้ขอเอ่ยนามครูสลาครูสลาว่าร้องเพลงยังไงก็ได้ ให้มาให้เป็นเสียงตัวเองมากที่สุด คุณจะได้ไม่เหนื่อย ลาน้อยคือกัน ลาน้อยโตขึ้นมายังไง เป็นนักร้องศิลปินยังไง เดินมายังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปเสแสร้งไม่ต้องไปดัดตัวเอง เดินยังไงกินยังไงนอนยังไงร้องยังไงก็อยู่อย่างนั้น ลาน้อยก็เลยได้อยู่โดนไงเพราะไม่ต้องไปดัดไง นี่คือตัวตนของหลาน้อย แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือแนวทางการปฏิบัติของซูเปอร์สตาร์ในอนาคต แม้กระทั่งพี่แม่นเว้าพี่แม่นเว้าแห่งโอ้ยผมเองคนคนลุกผมจำได้เลยนะ พี่แมนนี่มองเห็นภาพเลย พี่แมนมองเห็นภาพทุกอย่างเลยนะ แล้วพี่แมนก็พูดออกมานี่คือ ต่อไปจะเป็นราชินีนี่ การปฏิบัติตัวเป็นตัวของตัวเอง การเป็นพญาเวลาขึ้นบนบนเวที ทำยังไงให้คนรักทำไงให้คนเอ็นดู การพูดการจาส่งออกไปแต่ละคำศิลาล่ายพี่น้องแม่นบอผมบอกถือว่าแต่ละคำแต่ละพูดที่หลาน้อยบอกไป ศิลาล่ายเลย นี่เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งแฝงไปด้วยความรู้สึก เว้าจังไดให้แฝงไปด้วยความรู้สึกใดเว้าธรรมดาแต่แฝงด้วยความคิดความรู้สึก พูดธรรมดาแต่แฝงไปด้วยคำแทนใจ นี่คือซูเปอร์สตาร์ตัวจริงในอนาคตพี่น้องถ้าเบิงถ้าหลาน้อยยังเป็นอย่างสี่ปฏิบัติตัวอย่างสี่ นี่แหละครับพี่น้องภาพเหตุการณ์วันนี้ที่ผมบอกให้ฟังว่าการที่พ่อลูกมาหยอกกันเป็นความรู้สึกดีๆของ FC ที่ได้เห็นและรอคอยมานาน สองก็คือต้องยกเครดิตให้แม่หน่อยและครอบครัวคนรอบข้างของหลาการสั่งสอนอบรมให้ลูกหลาการปฏิบัติตัว กินนอนยังไงแม้กระทั่งปั้นผ่าปั้นหยังก็ต้องแยกออกเดี๋ยวบ่แม่นว่าปั้นไปทั่วทีทั่วแดนแยกผ่าขาไปหยังก็นี่คือสิ่งที่ดีๆ ระดับนี้แล้วสิจ้างซักก็ได้แต่ไม่ คุณมายังไงก็อย่างนั้นทำยังไงก็ทำอย่างนั้น พี่น้องเชื่อเลยว่านี่คือบุคคลที่เกือบไม่มีเวลาเลยนะ กลางคืนห้องกลางเว้นนอน แต่สุดท้ายคือเลือกที่จะ มาปั่นเอง บางคนบอกว่าไม่มีเวลาคันนี้จ้างก็ได้มั้งแม่นบอกครับพี่น้องแต่นี่ไม่มีเงินไหมมี มีเวลาไหมไม่มีเวลาแต่ก็ต้องเจียดเวลาเพื่อมาทำสิ่งนี้สุดยอดว่ะครับพี่น้องนี่คือแนวทางที่ดีๆที่แนวทางที่จะปฏิบัติของบุคคลทั่วไปหรือศิลปินที่จะเข้าไปเป็นนักร้องลูกทุ่ง ทำตัวยังไงให้คนรักทำตัวยังไงให้ดูดี การวางตัวยังไงเป็นตัวของตัวเองตัวของตัวเองแล้วต้องดูดี สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกลับมาว่าพี่น้องฟังก่อนเข้าเฮ็ดงานคือเก่าครับผม เว้าได้ซ้ำนี้นะครับเนาะเพราะว่าก็สิเข้าเฮ็ดงานแล้ว พี่น้องมีโอกาสเข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปดีๆมันมวนมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งเด้อครับ เด้อร่ำรวยเงินทองรวยแล้วรวยอีก เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยสุขคูสุขคนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม